สวัสดีครับร้าน Zhane Car Spa นะครับผมวันนี้มาให้ชมอีกหนึ่งงานนะครับ ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับผมลูกค้าไปเคลมสีมานะครับ ก็จะมีเคลมสีใน สองส่วนนะครับ จะมีเป็น ด้านหลังตรงนี้นะครับกับ ประตูนะครับผมก็ ลูกค้าไปชนและเฉี่ยวมานะครับ ก็ทำการเคลมสีเรียบร้อยแล้วครับ ก็วันนี้เข้ามาตามนัดนะครับ ผมเข้ามาติดฟิล์มใสกันรอยนะครับผม ลูกค้าที่ติดฟิล์มใสกันรอยเต็มคันไปหรือติดตั้งฟิล์มกับเราไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครึ่งหน้าจุดปะทะทั้งคันหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ต้องการจะเคลมนะครับ เราจะมีราคาพิเศษสำหรับ ลูกค้าเก่าเราเท่านั้นนะครับ แต่ว่าราคาจะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าทำฟิล์มตัวไหนไปก่อนนะครับผมเรามีทั้งหมด เจ็ด เกรดนะครับ เราต้องมาดูกันว่าลูกค้าทำเกรดไหนไปนะครับผมแล้วก็เราก็จะคำนวณราคาให้ว่าชิ้นใหญ่หรือเล็กหรือชิ้นไหนก็ตามแต่นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ จะมีราคาพิเศษให้นะครับผม อ่าแต่ถ้าสมมติว่าอย่างนี้ เราติดตรงนี้ไปด้วยนะครับ เราติดชิ้นใหญ่ทั้งหมดเลยไอ ไอส่วนเล็กๆพวกนี้เราแถมให้นะครับ แต่ใหญ่ๆเงี้ยเราคิดสตางค์นะครับผม อ่าอย่างคันนี้ก็ก่อนที่จะมาติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเราก็ทำการขัดลบรอยนะครับ แล้วก็เคลือบเซรามิกให้แล้วแหละนะครับ แล้วก็ค่อยมาติดฟิล์มใสกันรอยตรงนี้ให้ นะครับ ลูกค้าก็จะได้ทุกอย่างที่เหมือนกับครั้งแรกที่เราทำเลยนะครับผม แต่ว่า ความสวยงามเนี่ยมันก็อาจจะมีหลายองค์ประกอบนะครับ ว่า บางทีลูกค้าไปเคลมสีมางานสีอาจจะทำมาไม่เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูจุดหน้านี้ ลูกค้าเคยเคลมกันชนหน้าไปนะครับผม แล้วตอนนี้เกิดปัญหาคือนี่ นะครับ สีแตก นะครับ สีแตกจากข้างในนะครับผม สีแตกจากข้างในนะครับ นี่หลายจุดเลยนะครับ ไอ้อย่างตรงนี้เราไม่ได้รับประกันนะครับนี่ไหม ต้องกลับไปที่งานสีของลูกค้าที่ลูกค้าทำมาแต่แรกนะครับผม อ่าแต่ว่าในงานฟิล์มหรือเซรามิกเนี่ยตรงนี้เราเรื่องสวยงามเราดูแลเต็มที่เลยนะครับ แต่เรื่องคุณภาพของอ่า ประตูหรือว่าสีที่ทำมาหรือความห่างความชิดอะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องของ ศูนย์บริการเกี่ยวกับ ตัว body รถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโชว์รูมเองหรือเป็นอู่ที่ไปทำมานะครับ ให้เขารับผิดชอบตรงนั้น แต่ผมจะดูแลเรื่องสวยงามให้หมดเลยครับไม่ต้องห่วงเลย จะเห็นได้ว่าทั้งสองสีนี้ครับ สีอาจจะต่างกันนะครับ แต่ไม่ใช่เพราะว่าเราติดฟิล์มไม่ติดฟิล์มนะ อันนี้เพิ่งติดนะครับ เดี๋ยวมันเซ็ตตัวมันก็จะแห้งลงแล้วมันก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับผม คันนี้ก็ติดเต็มคันนะครับ ก็มาอัปเดตงานครับผม อ่า หลังๆนี้พอเข้าปีที่สามที่สี่ของลูกค้าครับ หลายๆคนเริ่มเปลี่ยนรถกันหรือว่าฟิล์มเริ่มหมดสภาพ หรือว่าเริ่มเฉี่ยวชนอะไรพวกนี้แล้วจะจะจะเป็นห่วงของเขาแล้วนะครับ จะเริ่มมีการเข้ามาเคลมจุดนั้นจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี้คลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางให้ลูกค้าเก่าของ Zhane นะครับ หรือเป็นลูกค้าใหม่ที่กำลังจะใช้บริการเรานะครับผม อ่าบางที่ติดฟิล์มจบเลยนะครับผมจ่ายกี่บาทคือจบกันเลย มีปัญหาอะไรก็จ่ายสตังค์นะครับ แต่ของเราใช่ครับจ่ายสตังค์แต่ว่าเรามีราคาพิเศษให้ไม่ได้คิดดุดันเท่าครั้งแรกแน่นอนนะครับผม เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรเงี้ยเราดูแลให้เราแถมให้ได้เราแถมนะครับ แต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่นี่ก็อาจจะต้องใช้ คิดคำนวณจากตารางเมตรหน่อยนะครับผมมาอัปเดตให้ลูกค้าดูนะครับผมสำหรับงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอย อยากได้งานดีๆแบบนี้นะครับ Zhane Car Spa ยินดีให้บริการเลยนะครับ